สวยไหมคะดอกไม้ พามาดูดอกไม้ค่ะสวยสวย ไม่รู้มันชื่อดอกอะไรแต่มันสวยดีนะคะ สวยมากเลยค่ะ ยุทธกัน เป็นอะไรที่ไม่เคยเห็น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เดินมาข้างถนนเจอดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะ ดูก่อน สวยไหมคะ สวยไหมคะสวยมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรเดี๋ยวตามหาชื่อก่อนนะคะเดี๋ยวบอกนะคะ อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ดูก่อนค่ะสวยไหมคะ คนหรือดอกไม้สวยคะ